สวัสดีครับ ผมเดี่ยวนะครับ เจ้าของบริษัท LKT ที่คุณมาเสนองานไว้ครับ ผมจะแจ้งว่างานของคุณได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ
จริงเหรอครับ งานของผมผ่านแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเตรียมเอกสารเข้ามาให้ผมพิจารณาได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ ไม่มีปัญหา ขอบคุณคุณเดี่ยวมากเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
โยก พวกเราได้งานใหญ่กันแล้ว
จริงเหรอ พวกเราจะรวยกันแล้วใช่ไหม
ใช่ ถ้าได้เซ็นสัญญาเมื่อไหร่หยกอยากได้อะไร พี่จะหาให้ทุกอย่างเลย
เฮ้ย แฟนใครเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มค่ะ
อ๋อโอเคจ้า
กี่บาทคะ
20 บาทจ้ะ ลูกชิ้นไหมจ้าลูกชิ้นทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยจ้าไม้ละ10 บาทเลยนะ
เอ๊ะ นั่นมันวานี่
มีอะไรเหรอคุณ
เปล่า ไม่มีอะไรหรอก
ลูกชิ้นจ้าลูกชิ้นทอดใหม่ร้อนๆเลยจ้า
อ้าวโลกมันกลมจริงๆเลยเนาะ
บาส
นี่คุณรู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จักสิ พอดีแม่ค้าคนนี้เขาเคยเป็นแฟนเก่าพี่เองแหละ ตอนสมัยเรียนเรียนเก่งมากเลยนะ เป็นถึงหัวหน้าห้อง แถมยังเป็นดาวคณะอีกด้วย แต่ดูตอนนี้สิ เป็นแค่แม่ค้าขายลูกชิ้นกระจอกกระจอก แค่บอกว่าเป็นแฟนเก่าพี่ พี่ยังอายเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ยว่าพี่บาสจะเคยคบกับคนแบบนี้ด้วย
ก็ไม่ได้เต็มใจคบเท่าไหร่หรอก จนก็จน
ฉันจนแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับพวกคุณ ถ้าไม่ซื้อก็เชิญออกไปจากร้านฉันด้วยค่ะ
แหม แม่ค้าร้านนี้ ใจร้อนจริง อ่ะ ไหนดูสิ จะซื้อดีไหมนะ ไม่ซื้อดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าซื้อดี เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า มันดูสกปรกยังไงก็ไม่รู้เนาะ
นั่นสิคะ
แม่ค้าจนๆดูสกปรกขนาดนี้ ลูกชิ้นก็คงสกปรกไม่แพ้กัน กินเข้าไปต้องท้องเสียแน่ๆ
ลูกชิ้นฉันไม่ได้สกปรกหรอกค่ะ ความคิดของคุณต่างหากที่สกปรก
อุ้ย
ดูสิคะพี่บาสแม่ขาปากเก่งซะด้วย
นั่นน่ะสิ <laughs> อ่ะฉันให้ ไม่ต้องเกรงใจนะแค่เนี้ยเศษเงินของฉัน ฉันสงสารเธอน่ะ วันวันหนึ่งคงขายได้ไม่กี่บาท ไม่เหมือนกับฉัน ที่กำลังจะได้งานจากบริษัท LKT แล้ว
นี่พวกคุณมาเสนองานที่บริษัทนี้เหรอ
ก็ใช่นะสิ ทำไม อิจฉาเหรอ
อิจฉาไปก็เท่านั้นแหละนะ คนกระจอกแบบเธอก็คงต้องอยู่กับร้านลูกชิ้นไปตลอดชีวิตนั่นแหละ
ไปกันเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณเดี่ยวรอนาน
จ้ะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย เป็นไงบ้างครับคุณเดี่ยว คุณเดี่ยวไม่โอเคตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้
เรื่องเอกสารผมไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมโอเค
งั้นเราเซ็นสัญญากันเลยไหมครับคุณเดี่ยว
ได้ครับ
นี่ครับเอกสารสัญญา
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ
ได้ครับ
ฮัลโหล
โอ้ย จะโทรมาอะไรตอนนี้เนี่ย
เอานายังไงคุณเดี่ยวเขาก็อนุมัติแล้ว เราได้งานนี้ชัวร์ๆอยู่แล้วล่ะ
เออก็จริง งั้นถ้าได้กำไรมาเราไปเที่ยวต่างประเทศกันดีไหม
ได้สิ ไปญี่ปุ่นกันนะ
ได้
เออแต่หยกขอกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้สิจ๊ะ พี่ให้5ใบเลย
เฮ้ยสัญญานะ
สัญญา
แฟนใครเนี่ยน่ารักที่สุดเลย
คุณเดียว มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ผมว่าคงจะไม่มีการเซ็นสัญญาอะไรเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ
อะไรกันครับคุณเดียว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ
นั่นสิคะ เพราะอะไรคะ
ก็เพราะนิสัยของพวกเธอไง
ว้า
แม่ค้าคนนี้ที่พวกคุณดูถูก เขาคือ แฟนของผม
ฮะ
แฟน ว้าผมขอโทษนะ ผมไม่รู้จริงๆ
ฉันก็ต้องขอโทษเหมือนกัน
เห็นใจพวกเราเถอะนะ เห็นแก่ที่เราเคยรู้จักกันก็ได้
ขอโทษนะ พอดีฉันไม่เคยรู้จักคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบพวกคุณอ๋อ แล้วไอ้เศษเงินที่พวกคุณให้ฉันมาเนี่ย เก็บเอาไว้ใช้เองเถอะค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้คุณน่าจะจำเป็นต้องใช้มันมากกว่าฉัน
ว้า
ออกไปจากบริษัทผมได้แล้ว อย่าถึงขั้นต้องให้เรียกรปภ.มาลากคอออกไป เชิญ
คุณเดียว
ไปสิ
ได้ครับได้ครับ
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยไหนบอกว่าจะพาฉันมาสบายไง
ใครจะไปรู้ล่ะว่ามันจะเป็นแบบนี้
บีม
ถ้าจะมาขายของเก่า กรุณาไปที่ร้านขายของเก่านะคะ ที่นี่ร้านนาฬิกาค่ะ
แต่ถ้าจะมาซื้อของเก่า ก็เชิญไปที่กองขยะด้านนอกนะคะ ในนี้ไม่มี
ลุงไม่ได้จะมาซื้อของเก่าอะไร ลุงแค่จะมาซื้อนาฬิกาเฉยๆ
อย่างลุงเนี่ยนะจะมาซื้อไม่ไหวหรอกนี่มันร้านหรูนะลุงไม่ได้มีนาฬิกาหลักร้อยแบบที่ลุงอยากได้
ลูกค้าแบบนี้ฉันขอผ่านนะฉันไม่อยากดูแลอะ ดูแลไปก็ไม่ได้ค่าคอม แล้วยิ่งเห็นนะ ฉันไม่อยากอยู่ใกล้เลยอะ กลัวกลิ่นเหม็นจะติดตัว
อี ไหนบอกว่าไม่ได้รับซื้อของเก่าไงแล้วเอาถุงขยะเปียกเข้ามาทำไมเนี่ย
อ๋อ ก็เอาไว้ใส่คนอย่างพวกหนูสองคนนี่ไง
คิดดีแล้วเหรอที่พูดกับพวกเราแบบนี้ถ้าพวกเราเอาตำรวจมาไล่ ลุงได้นอนคุกแน่
<laughs> แล้วจะเอาตำรวจมาจับลุงข้อหาอะไร ลุงก็แค่มาซื้อของ คิดกันหน่อยสิ
เรามาแข่งกันไหม ใครไล่ตาลุงนั่นออกไปได้ก่อนคนนั้นชนะ
เอาสิ ก็ดีเหมือนกัน จะได้รู้กันไปเลย ว่าตะลุงนี่ จะเก่งได้นานสักแค่ไหน
รอดูฉันได้เลย ชิวชิวไป ไปไป ไปออกไปสิไป
อะไรของหนูเนี่ย
ก็ฉีดไล่แมงหวี่แมงวันแมลงสาบที่มันตอมตู้อยู่นี่ไง บินไปบินมาเกาะตู้อยู่ได้น่ารำคาญจริงๆ ทำไมลุงทนไม่ได้เหรอทนไม่ได้ก็ออกไปสิ
ออกทำไมลุงไม่ใช่แมลงสาบสักหน่อย ถ้าหนูเป็นหนูก็ออกไปสิไป
หืม
แกทำได้แค่นี้เองเหรอ มันจะไปสะใจอะไร ทนนะใช่ไหมดูสิโดนแบบนี้จะทนไหวไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ทนนะใช่ไหมดูสิโดนแบบนี้จะทนไหวไหม ออกไปได้แล้วลุงไม่งั้น เจอหนักกว่านี้แน่ อย่าคิดว่าเป็นคนแก่แล้วฉันจะไม่กล้านะ
พวกชอบสร้างความวุ่นวายให้คนอื่น เกะกะขวางโลก รู้ไหมว่าลุงทำให้ร้านเราขายของไม่ได้
ฉันไม่ออก ก็บอกว่ามาซื้อไงคนเลือกของอยู่ไม่เห็นเหรอ ไล่อยู่นั่นแหละอึดอัดก็ออกไปเองสิ
น่าทนจริงๆทำขนาดนี้แล้วยังจะกล้าอยู่ต่ออีก
ไล่ก็ไม่ไปแบบนี้ขืนลูกค้าคนอื่นมาเห็นต้องมองร้านเราไม่ดีแน่ๆ
นั่นสิ ตะลุงนี่ทำให้ภาพลักษณ์ร้านเราดูแย่ พอภาพลักษณ์แย่ลูกค้าก็ไม่เข้าร้านเราก็ไม่ได้ค่าคอม จะเอายังไงกับตะลุงนี่ดี
เฮ้ย
เกะกะ ออกไปหาของเก่าข้างนอกนู่นไป ฉันเหลืออดกับคนอย่างลุงแล้วนะพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงคนเขาไม่ต้อนรับก็ควรจะออกไปสิไป
ฝนแกคิดได้ยังไงอะสะใจมาก คนอย่างตะลุงนี่ เหมาะแล้วแหละกับกองขยะเน่า
ถ้าอย่างนั้นเทใส่กระเป๋าฉันมันก็คงไม่ถูก เพราะปากของพวกเธอ มันเน่ายิ่งกว่าขยะพวกนี้ซะอีก ให้ฉันเทกรอกปากพวกเธอเลยดีไหมฮะ
หืมทำไมฉันต้องพูดดีกับตาลุงแก่ๆที่ฉันไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าด้วย
แล้วพวกเธอสูงส่งมาจากไหนถึงได้กล้าทำแบบนี้กับคนอื่น อย่าว่าแต่ในฐานะของลูกค้าเลย ในฐานะของความเป็นคน เธอยังไม่ให้เกียรติกันเลย
เรียกร้องไปก็ไม่ได้ช่วยให้ฉันอยากเคารพลุงขึ้นมาหรอก มันยิ่งทำให้ฉันอยากกดลุงลงมากกว่าเดิมอีก
คนไม่มีศักดิ์ศรีหากินกับของเก่าแบบลุง ฉันไม่นับถือให้ชีวิตฉันแปดเปื้อนหรอก
มาทางไหนออกไปทางนั้นเลยนะ เวลาของพวกฉันมีค่ามากกว่าชีวิตต่ำๆของลุง อย่าเอาปมชีวิตที่ขาดมาสร้างความวุ่นวายแถวนี้
ได้ งั้นฉันจะทำให้เธอเห็น ว่าคนรับซื้อของเก่าอย่างฉันมันทำอะไรได้บ้าง ฮัลโหล คุณวัน ผมจะติดต่อขอซื้อของเก่าครับ ผมหมายถึงร้านนาฬิกาเก่าๆที่มีพนักงานแย่ๆให้บริการอยู่ ผมขอซื้อร้านนี้ทั้งร้านเลยครับ ขอบคุณมากครับคุณวัน
ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้ แต่ลุงนี่กำลังหลอกเราแน่ๆ
นั่นสิ นี่ลุง เป็นแค่คนรับซื้อของเก่าไม่ใช่เหรอ จะเอาเงินจากไหนมาซื้อร้านเราไม่ทราบ
แล้วลุงไปบอกหนูตอนไหน ว่าลุงเป็นคนเก็บของเก่า มีแต่พวกหนูนั่นแหละที่เอออกันไปเอง
ก็ลุงถือกระเป๋าเน่าๆนี่มานี่ ฉันก็นึกว่าจะมารับซื้อของเก่านะสิ
งั้นหนูก็มาลองเปิดกระเป๋าเน่าๆนี่ดูสิ
โห ทอง
ลุงนะรับซื้อของเก่าจริง แต่หมายถึงร้านเก่าๆร้านที่ใกล้จะเจ๊งแล้วนะ
ร้านเรากำลังจะเจ๊งเหรอเป็นไปได้ยังไง แบบนี้แสดงว่าพวกเรากำลังจะตกงานนะสิ ทำไงดีฝน
ฉันจะไปรู้เหรอ ลุงคะหนูขอโทษค่ะลุงก็น่าจะบอกพวกเราตั้งแต่แรกพวกเราจะได้บริการถูก ใครมันจะไปรู้ล่ะว่าไอ้ถุงที่ลุงหอบมามันจะมีทองแท่ง
ใช่ค่ะแล้วยิ่งเป็นคนที่มาซื้อร้านนี้อีกยิ่งไม่น่าเชื่อ คนรวยเขาแต่งตัวดูดีกันทั้งนั้นไม่ใช่หรอคะ
ที่พวกเธอคิดแบบนั้นก็เพราะเห็นคุณค่าแค่ของภายนอกไง จะแต่งตัวดูดี หรือใส่ชุดเก่าๆมันก็อยู่ที่ความสบายใจของคนใส่ และพวกเธอ ก็ไม่ควรจะไปดูถูกความชอบของใคร
หนูเข้าใจแล้วค่ะหนูรู้สึกทุกอย่างที่ลุงพูดแล้วหนูขอโทษนะคะ
หนูด้วยค่ะหนูสำนึกผิดแล้วทั้งคำพูดและการกระทำทุกอย่างเลยค่ะ
ความรู้สึกผิดของพวกเธอ ควรจะรู้สึกตั้งแต่ตอนที่ทำไม่ดีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งรู้สึกผิด ตอนที่ผลของการกระทำ มันส่งผลเสียต่อพวกเธอแล้ว จำไว้ให้ดีนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน